อ่ะมา มาเข้ามาถึงตัวสินค้านะครับของวันนี้นะครับ สินค้าของไลฟ์ช่วงเช้านะครับอ่ะผมไปกันเร็วๆเลยนะครับผมสินค้าที่จะไลฟ์ช่วงเช้าวันนี้นะครับอ่ะเป็นตัวนี้ครับ อ่ะสินค้าที่จะไลฟ์ผมขออนุญาตยืนนะครับสำหรับสินค้าที่จะไลฟ์วันนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็นรอกครับเป็นรอก Stainless Steel สามศูนย์สี่ ครับรอกตัวนี้ใช้งานได้ดีมากนะครับหมุนได้ด้วยนะครับหมุนได้เวลาเราใช้นะครับหมุนหาปรับหาตำแหน่งได้นะครับสำหรับยกสิ่งของต่างๆนะครับผมมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับที่ไซส์นะครับก็จะบอกขนาดน้ำหนักที่รับได้ ให้ลูกค้านะครับอ่ะ รับรองว่าผมมีทั้งรอกเดี่ยวรอกคู่นะครับสำหรับรอกคู่เราก็มีนะครับรอกคู่เป็นอย่างนี้ครับใช้รอกคู่ผมรับรองว่าใช้งานง่ายทุ่นแรงครับรอกสแตนเลสสำหรับตะกร้าที่หนึ่งนะครับในทุกช่องทางครับ ตะกร้าที่สองนะครับเป็นรอกเหล็กหล่อครับหมุนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราใช้เชือกใช้สลิงเนี่ยมันหมุนให้ตัวได้โดยตัวของมันเองแล้วแข็งแรงนะครับตัวนี้เหล็กหล่อครับผมมีหลายไซส์หลายขนาดเหมือนกันอยากจะให้เอาไปซื้อเอาไปใช้ดูนะครับเหล็กหล่อคุณภาพครับรอกนะครับจากร้านพี่โตพี่โตค้นหาจนเจอ product ที่ดีเลยเอามาขายครับ สินค้าตัวต่อไปนะครับนี่ครับ สินค้าตัวต่อไปครับ รอกครับตัวนี้เป็นรอกอ่า หมุนได้นะครับนี่ เป็นตะขอหมุนได้ครับสินค้าตัวนี้เป็นตะขอหมุนได้ครับสินค้าตัวนี้เป็นตะขอหมุนได้อย่างนี้ครับ ทำสีแดงนะครับเหล็กทำจากเหล็กหล่อนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้สองตันครับนี่ส่วนตัวนี้น้ำหนักหนึ่งตันครับอ่ะผมบอกไว้เลยนะครับตัวนี้มี safety lock ให้อย่างนี้ด้วยนะครับกันเชือกกัน belt ออกหลุดออกนอกห่วงนะครับ ตัวรอกอย่างนี้นะครับถ้าร้านไหนเขาขายแล้วไม่มี safety lock นะครับอย่าซื้อครับเพราะว่าโอกาสที่เวลากระชากนะครับ belt หลุดออกจากนอกห่วงเวลากระตุกแล้ว belt หลุดออกนอกห่วงเป็นไปได้สูงครับ เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่ระมัดระวังถอด safety lock บ้างแหละ belt เลย safety lock มาเลยใช้งานบ้างแหละตัวนี้นะครับใช้งานให้ถูกครับพี่โตเป็นห่วงลูกค้าทุกท่านนะครับเอาของผมไปใช้และจะได้สินค้าดีๆครับ อ่ะตัวต่อไปครับเป็นรอก stainless steel เป็นนี่ครับ stainless steel เหมือนกันครับอ่าสามศูนย์สี่ครับนี่ครับเป็นตะขอ stainless steel สามศูนย์สี่ครับตะขอ stainless steel สามศูนย์สี่ตัวนี้หมุนได้ครับมี safety lock เหมือนกันครับมี safety lock เหมือนกันครับนี่ผมมีแบบตะขอหมุนได้แบบนี้นะครับและเป็นแบบ พินครับเป็นตะขอเหมือนกันนะครับแต่ด้านบนเป็นพินครับพี่โตอยากจะให้ใช้นะครับตัวนี้ดูในตะกร้าสินค้านะครับอยู่ในตะกร้าที่สี่ครับ ตะกร้าที่ห้านะครับเป็น shackle ครับ shackle หรือสเกนครับตัวนี้ stainless steel สามศูนย์สี่ เช่นกันครับเป็น shackle อยู่ในตะกร้าที่ห้าครับ shackle stainless steel สามศูนย์สี่ครับตัวนี้เป็น pin นะครับล็อกนะครับถอดออกได้ครับใช้งานง่ายครับ อ่ะเรามาถึงสเกนโอเมก้านะครับ stainless steel สามศูนย์สี่ สเตนโอเมก้าคำว่าโอเมก้าคืออะไรครับ รูปลักษณ์อย่างนี้ครับเป็นโอเมก้าครับสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าอันหนึ่งนะครับโอเมก้าครับสเกนโอเมก้าตัวนี้ผลิตจากสเตนเลสสามศูนย์สี่ครับใช้งานง่ายนะครับหมุนได้ครับ สินค้าตัวต่อไปอยู่ในตะกร้าที่เจ็ดครับอ่ะเป็น shackle นะครับสเกนนะครับเหล็กหล่อนะครับตัว pin เป็นสีแดงเป็นที่นิยมในการใช้งานของอ่ะช่างทั่วไปนะครับเอาไปติดรถติดเรือลากไปลากมานะครับ ยกใช้งานหนักได้เลยครับพี่โตมีหลากหลายไซส์นะครับนี่อย่างไซส์ตัวนี้นะครับหกตันครึ่งครับไซส์ตัวนี้นะครับอ่า สามตันนะครับสามตันโอเคดูในตะกร้าสินค้านะครับอยู่ในตะกร้าที่เจ็ดครับสำหรับสเกนสเกนเหล็กหล่อครับ อ่ะมาถึงตะกร้าที่แปด นะครับเป็นกิ๊บล็อกสลิงครับนี่พี่โตเปิดให้ดูนะครับสำหรับกิ๊บล็อกสลิงตัวนี้นะครับอ่ะนี่นะครับกิ๊บล็อกสลิงนะครับมีแบบเดี่ยวนะครับอยู่ในตะกร้าที่แปดครับตะกร้าที่เก้านะครับมาใครเข้ามาแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับสำหรับสินค้านะครับตะกร้าที่เก้านี้ครับเป็นกิ๊บล็อกสลิงแบบคู่ครับกิ๊บล็อกสลิงแบบคู่ตะกร้าที่เก้าครับสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรับรองว่าของคุณภาพพี่โต้ขายส่งครับ ตะกร้าที่สิบนะครับเป็นกิ๊บล็อกสลิงนะครับอ่ะกิ๊บล็อกสลิงนะครับล็อกสลิงไม่ให้เคลื่อนไหวนะครับมัดเข้าที่แล้วก็ล็อกสลิงนะครับอ่ะถามว่าสลิงนะครับทำไมต้องใช้แบบนี้แบบนี้นะครับแข็งแรงนะครับหมุนเข้าไปเอาอยู่แน่นอนครับสเตนเลสสแตนเลสสตีลสามศูนย์สี่เช่นกันครับ อ่ะมาถึง พูดถึงกิ๊บล็อกสลิงแล้วอ่ะเรามีสลิงขายนะครับนี่สลิงขนาดสามมิลลิเมตรนะครับความยาวนะครับดูในตะกร้าสินค้าได้เลยครับอ่ะดูนะครับคุณภาพงานนะครับนี่ครับความยาวแน่นอนครับแข็งแรงครับเอาไปใช้กันได้เลยนะครับอยู่ในตะกร้าที่สิบสามครับตะกร้าที่สิบสี่ครับเป็น clamp lock ครับอ่ะพี่โตแนะนำ clamp lock ตัวนี้นะครับสำหรับเครื่องมือช่าง clamp lock ตัวนี้ใช้งานไม้งานเหล็กได้นะครับหมุนนะครับล็อกนะครับใช้ตัวนี้เลยครับสำหรับกิ๊บ clamp lock ตัวนี้ล็อกเหล็กได้เลยครับผม อ่ะสินค้าตัวที่สิบห้านะครับนี่ครับเป็นเป็น clamp รัดท่อครับ นี่ครับผม clamp รัดท่อตัวนี้นะครับอ่ะเป็นแบบนี้ครับเอาไปเจาะกับผนังรัดท่อให้อยู่กับที่นะครับเจาะกับผนังรับรองอยู่ที่ใช้งานง่ายครับตัวนี้อยู่ในตะกร้าที่สิบห้าครับ โอเคสำหรับตะกร้าที่ สิบหก นะครับ เป็น clamp รัดท่อเหมือนกันครับ นี่ clamp รัดท่อ ตัวนี้คุ้นหูคุ้นตากันนะครับทำจาก stainless steel สามศูนย์สี่ ครับอ่ะรัดท่อยางนะครับ ท่อประปานะครับ ท่อน้ำนะครับ ใช้งานได้เลยครับ ชาวสวนนิยมใช้มากๆครับ แม่บ้านนะครับ เอาไปรัดท่อนะซื้อไปเถอะครับ ได้ใช้แน่นอนครับ สินค้าในตะกร้าที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็น clamp ตัว C ครับ clamp ตัว C ตัวนี้ผมมีหลากหลายขนาดนะครับ งานเหล็กงานไม้ใช้ได้นะครับ ยึดกับโต๊ะ ยึดกับขอบชิ้นงานนะครับอ่าเราทากาวอยากให้กาวแน่นโดยไม่ต้องเอามือจับไว้ตลอดใช้ clamp ตัวนี้ครับ clamp ตัวนี้พี่โตขอแนะนำครับ อยู่ในตะกร้าที่ สิบเจ็ด ครับ ตะกร้าที่ สิบแปด นะครับ เป็น clamp ล็อก knuckle นะครับ ตัวนี้เป็น clamp น็อกนะครับ clamp น็อกนะครับ นี่ผมมีหลากหลายขนาดนะครับ ดูในตะกร้าสินค้าที่ สิบแปด ครับ clamp ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยครับอ่ะขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าที่ซื้อใน TikTok และ Shopee Lazada ครับ โอเค เรามาถึงตะกร้าที่ สิบเก้า ครับ ตะกร้าสุดท้ายของวันนี้นะครับ นี่เป็น clamp ล็อกท่อตัวนี้ครับ clamp ล็อกท่อตัวนี้ผมขายเป็นเซ็ตเป็นถุงนะครับ ถุงใหญ่ๆก็มีถุงเล็กๆก็มีขายเป็นกระสอบก็มีครับอ่ะตัวนี้ครับผม clamp รัดท่อครับอ่ะลูกค้าที่สนใจนะครับอยู่ในตะกร้าที่ สิบเก้า ครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับ วันนี้ใน TikTok น่าจะประมาณ สามถึงสี่สิบ คนนะครับสำหรับช่วงแรกๆอ่ะตอนนี้เหลือประมาณ สิบเก้า คน ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนครับ Shopee Lazada ก็เช่นกัน Facebook YouTube นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านครับ ช่วงบ่ายพี่โตจะนำเสนอทฤษฎี ผ่ากลยุทธ์ทฤษฎีนะครับ เครื่องมือช่างวัสดุก่อสร้าง Business Model ต่างๆนะครับ รวมถึงอ่านงบการเงินของบริษัทคู่แข่ง ทั้ง ทุกบริษัทที่อยู่ในวงการวัสดุก่อสร้างนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นทุกคนได้เรียนรู้ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จ เราควรจะใช้ทฤษฎีแบบไหนเอามาประกอบมาประยุกต์ใช้มาเรียนรู้ สินค้าที่ อยู่ในวัสดุก่อร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับพี่โตเน้นขายส่งนะครับ ส่วนคนที่ขายปลีกสั่งซื้อได้เลยครับ คนที่ขายส่งโทรสายตรงหาพี่โตครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณอีกครั้งจากใจครับ ขอบคุณทุก user นะครับ ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะครับสำหรับเที่ยงวันนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วครับอ่าเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายนะครับพี่โตเริ่มบ่ายสามครึ่งนะครับบ่ายสามครึ่งพี่โตเริ่มไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับใครเข้ามาดูครับทฤษฎีไหนที่พี่โตจะเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตามดูนะครับกับพี่โตนะครับ Tools Room ท่าอิฐครับ